อ่าน้ำตัวไหนครับ
สวัสดีครับผมจิระวัฒน์ ส.ราชภูมิ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็เดือนกว่า
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.ราชภูมิ
ก็อยู่ที่
มีนบุรี
ที่เดิมเลย แล้วไฟต์นี้มีใครไปช่วยเป็นผู้ฝึกสอนเรามั่ง
ครับ ก็มีฉลามเพชรแสนเอกพี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ครับผมในค่ายเยอะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบเจ็ดจะเข้าสิบแปด
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบเอ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบสาม
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวยเข่า
วันนี้มาเจอยอดกันนะเคยต่อยกันไหม
ครับ ยัง
ครั้งแรกเลย
เอา
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษาแล้ว
เขามวยสไตล์
น่าจะตีนหน้า
วันนี้มาเจอยอดกัน วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ดูบนเวทีครับ
เอาเหมือนต่อยตามสไตล์เราก่อน แล้วไปแก้ไขอาวุธเขาเวทีเนาะ
ครับ ครับผม
ล่าสุดต่อยเวที
อ้อมน้อยครับ
วันนั้นต่อยก็ที่นี่เลย ต่อยใครวันนั้น
คีเลียน
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนไป วันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยหก
ร้อยหกวันนี้ต่อยเวทเดิมเลยร้อยหกเมื่อเช้ามาเวทน้ำหนักนี้
เอา ก็พอดี
มาพอดีผ่านเรียบร้อยแล้ว
เอา
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ห้าโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ก็สี่สิบห้าสิบกว่า
คนจังหวัด
สุรินทร์นะ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ อ่ะ วันนี้ขอน้องโชคดีนะ ขอบคุณมากครับ
ผม
โอเค